สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับเกม Home Sweet Home Survive ในตอนนี้ เกม Home Sweet Home Survive จะเป็นเกมแนว Multiplayer ที่จะแบ่งกันเป็น2ฝ่าย คือจะเป็นผู้รอดชีวิตทั้ง 4 คน แล้วก็เผชิญหน้ากับ นักล่าหรือว่าวิญญาณร้ายอีก 1 คน โดยได้เอาเนื้อเรื่องหรือว่าตัวละครจากเกม Home Sweet Home ทั้ง episode ที่ 1 และ episode ที่ 2 นำมาใช้ในเกม Home Sweet Home Survive นี้ โดยทางคุณสรุตทับรอยได้ยืนยันมาแล้วว่าตัวเกมจะลงให้กับเวอร์ชัน PC เท่านั้น ซึ่งภาพกราฟิกของเกมก็จะสวยเทียบเท่ากับเกม Home Sweet Home episode ที่ 2 ซึ่งได้มีการเปิดตัว trailer ล่าสุดออกมาแล้ว ซึ่งตัว gameplay ของเกม Home Sweet Home Survive เท่าที่ผมจะอธิบายได้ในตอนนี้คือเป็นเกมแนวเล่นร่วมกันถึง 5 คน โดยจะแบ่งออกเป็นผู้รอดชีวิต 4 คน แล้วก็ผู้ล่าหรือว่าวิญญาณร้าย 1 คน โดยตัวละครในเกมก็จะมีความสามารถและก็มีประวัติที่แตกต่างกันออกไป โดยจะมีตัวละครผู้รอดชีวิตที่เราสามารถเลือกได้ทั้งหมด 6 ตัวละครด้วยกัน โดยจะมีตัวละครอย่างติมและเจน ซึ่งเป็นพระเอกและก็นางเอกของเกม Home Sweet Home ใน episode ที่ 1 แล้วก็ episode ที่ 2 รวมไปถึงมีตัวละครเสริมอย่างหนุ่มยาม นักเรียน เด็กแว้น แล้วก็ตากล้องสาว ซึ่งหน้าจอของตัวละครที่เป็นผู้รอดชีวิตนั้นจะมีให้เลือกตัวละคร พร้อมกับสามารถเลือกใส่ skill perk หรือว่า skill พิเศษ 2 อันเข้าไปได้ รวมไปถึงมีสามารถเลือก item ในการใส่เข้าไปก่อนเล่นเกมได้ด้วย โดย gameplay และก็การควบคุมของเกมนี้จะเป็นในรูปแบบของเกมมุมมองบุคคลที่ 3 ที่เราจะได้เห็นหน้าด้านหลังของตัวละคร ซึ่งเราก็จะเดินไปทำภารกิจแล้วก็สำรวจด่านต่างๆ เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จแล้วก็หนีออกไปจากฉากนี้ให้ได้ โดยจะต้องระวังวิญญาณร้ายที่อยู่รอบๆตัว ซึ่งจะมี1ตัวเท่านั้นที่จะตามล่าเรา แล้วก็สามารถมองเห็นเราได้ ผู้รอดชีวิตจะต้องร่วมมือกันในการทำภารกิจต่างๆ ในการตามหาของเปิดสวิตช์หรือว่าทำสิ่งที่มีการแนะนำทางด้านมุมบนซ้ายเอาไว้ ซึ่งเท่าที่เห็นจะมีระบบของการ mark จุดด้วย แล้วก็จะเป็นการแนะนำทีมว่าสามารถช่วยเหลือกันแบบไม่ต้องพิมพ์ หรือว่าไม่ต้องพูดก็ได้ โดยจะมีการกำหนดเวลาในการเล่นอยู่ แล้วก็เป้าหมายของภารกิจจะเสร็จสิ้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับหน้าจอที่อยู่ด้านมุมบนซ้ายที่มีการบอกไว้ รวมไปถึงมีทางด้านขวามือก็จะมีการบอกว่าตัวละครตอนนี้มีใครรอดชีวิตอยู่แล้วบ้าง หรือว่าใครกำลังบาดเจ็บอยู่ ก็จะมีการบอกถึงหน้าตาของตัวละครที่เพื่อเราใช้อยู่ว่าจะมีความสามารถพิเศษที่ต่างกันออกไปตามตัวละครที่เราใช้นั่นเอง โดยผู้รอดชีวิตสามารถเลือกหยิบอาวุธ หรือว่าหยิบอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าสามารถเดินเชื่อมไปยังเส้นทางอื่นได้ โดยจะมีปุ่มไอคอนในการเก็บอาวุธ หรือว่าเก็บของรวมไปถึงการแอบซ่อน รวมไปถึงการเดินไปยังอีกจุดหนึ่งได้ โดยเป้าหมายของผู้รอดชีวิตคือจะต้องทำภารกิจในด่านนั้นให้สำเร็จ โดยตัวเองห้ามถูกผีจัดการเสียก่อน โดยถ้าเราเล่นไปประมาณกลางเกมหรือว่าท้ายเกม เราสามารถหยิบอาวุธมาต่อกรกับพวกผีหรือวิญญาณร้ายได้ยกตัวอย่างเช่นการใช้น้ำมนต์หรือว่าอาวุธต่างๆในการต่อสู้กับผีวิญญาณร้ายได้ เพราะว่าในผีของเกมนี้จะมีหลอดเลือดด้วยนะครับ เราจะมาดูฝั่งของหน้าจอฝั่ง killer บ้างครับหรือว่าฝั่งนักล่านั่นเองซึ่งก็จะมีการพูดถึงประวัติตัวละครอย่างในหน้าจอนี้ก็จะบอกถึงตัวละครผีเบลนะครับก็คือวิญญาณของนักศึกษาในเกม Home Sweet Home episode ที่ 1 นั่นเองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในวิญญาณร้ายในเกมภาคนี้ด้วยนะครับโดยในหน้าจอของเกม ก็จะมีให้เราเลือกฝั่งตัวละครของวิญญาณร้ายที่จะมีการเปิดตัวออกมาอย่างที่เราได้เห็นกันในตัว trailer ว่าจะมีประมาณ 3-4 ตัวด้วยกันซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยตัวละครแล้วก็ประวัติของเขานะครับซึ่งก็จะเป็นผีต่างชาติจะเป็นผีญี่ปุ่นผีของต่างฝรั่งด้วยนะครับซึ่งทางด้านขวามือเนี่ยก็จะมีการบอกถึงประวัติที่มาที่ไปของตัวละครซึ่งก็จะมีความยากในการเล่นซึ่งก็จะเขียนอยู่ทางด้านขวามือเช่นกันนะครับก็จะมีความแข็งแกร่งการเคลื่อนที่แล้วก็ Spectre Rank ก็จะมีเลขจำนวนบอกอยู่ครับว่าก็จะแสดงถึงความยากง่ายในการเล่นของตัวละครนี้นั่นเองส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจะมีการใส่ระบบ skill เพิ่มมาเป็น2 skill ด้วยกันซึ่งเราสามารถเลือกใช้ได้ก็คือค่า perk นั่นเองแล้วก็จะมี skill ultimate หรือว่า skill พิเศษสำหรับตัวละครนั้นๆอีก1 skill ด้วยกันนะครับโดยความสามารถนี้ก็จะขึ้นอยู่กับผู้เล่นที่จะใส่อะไรเข้ามาในเกม Home Sweet Home Survive นะครับก็จะขึ้นอยู่กับระบบ perk ที่สามารถใส่ได้2ช่องนั่นเองซึ่งเราสามารถเลือกที่จะใช้ skin ของตัวละครได้โดยตัวเกมก็ซึ่งก็จะมีการอธิบายหรือว่าตัวเกมอาจจะมีการให้เราเลือก skin ของตัวละครได้ด้วยครับโดยตัวละครผีก็จะมีเราเลือกด้วยกันอยู่ประมาณ5ตัวด้วยกันตอนนี้นะครับซึ่งในตัวอย่างก็จะมีการเปิดเผยออกมาก็จะมีผีญี่ปุ่นผีไทยนักล่าแล้วก็มีผีน้ำอีก1คนนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีผีวิญญาณที่เป็นชุดขาวๆอีกคนหนึ่งนะครับใน gameplay ก็จะมีการให้เราเนี่ยเล่นเป็นผู้ล่าโดยการใช้ความสามารถพิเศษเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่3 skill ด้วยกันเราจะเห็นได้ว่าทางด้านหน้าจอซ้ายมือเราจะเห็นได้ว่าจะมีการเลือกใช้ skill perk ได้2อันแล้วก็จะมีการกดปุ่ม R เพื่อเป็นการใช้ skill พิเศษของตัวละครนั่นเองซึ่งผู้ล่าก็จะมี skill ยกตัวอย่างเช่นการมองเห็นผู้รอดชีวิตคนอื่นที่อยู่รอบ map นะครับซึ่งจะเป็นการมองเห็นในระยะสั้นๆอาจจะมีการใช้ skill การ warp แล้วก็ในระบบของเกม Home Sweet Home Survive เนี่ยจะมีระบบหลอดเลือดของวิญญาณร้ายด้วยครับเพราะว่ามันจะต่างจากเกมอื่นตรงที่ผู้รอดชีวิตเนี่ยสามารถใช้พวกอุปกรณ์หรือพิธีกรรมต่างๆที่เขาได้ทำเนี่ยสามารถนำมาเป็นอาวุธในการต่อสู้กับผีวิญญาณร้ายได้ซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติวิญญาณร้ายตายเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อนะครับแต่ว่าผมคิดว่าตัวเกมก็จะทำให้เราได้เห็นว่าจะมีการต่อสู้กันระหว่างฝั่งตรงข้ามได้ด้วยครับไม่ใช่แค่ว่าหนีอย่างเดียวซึ่งก็จะเป็นทำให้ตัวเกมก็จะมีการปรับความยากง่ายขึ้นอยู่กับการเล่นของผู้เล่นแต่ละคนด้วยนะครับก็จะมีการเสียเปรียบได้เปรียบแล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะครับซึ่งตัวผู้รอดชีวิตก็สามารถเอาชนะวิญญาณร้ายได้ตัววิญญาณร้ายก็สามารถเอาชนะผู้เล่นได้นะครับถ้าเราเก่งพอนั่นเองนะครับ โดยเป้าหมายของนักล่าหรือว่าวิญญาณร้ายเนี่ยก็คือการสังหารผู้รอดชีวิตทั้งหมดนะครับในด่านนั้นๆแล้วก็จะมีการปรับกลยุทธ์ในการแก้ไขมาให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยสามารถไปแก้ puzzle ตรงนั้นได้ด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้ล่าด้วยครับว่าจะจัดการในรูปแบบไหนนั่นเองตัว gameplay ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าจะมีฉากที่จะเป็นโรงพยาบาลร้างอยู่นะครับก็จะมีฉากแบบว่าเราสามารถหลบไปยังพื้นที่ต่างๆสามารถซ่อนในตู้สามารถเดินเข้าไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของ map ได้ หรือว่าสามารถหยิบอุปกรณ์ต่างๆนำมาแก้ puzzle ได้ด้วย โดยผู้รอดชีวิตเนี่ยก็จะต้องพยายามหลบซ่อน หรือว่าหาวิธีการที่จะไปทำพิธีกรรมให้เสร็จนะครับ ก่อนที่วิญญาณร้ายจะมาสังหารนั่นเอง ซึ่งวิธีการของเราก็คือต้องพยายามหาอุปกรณ์แล้วก็ช่วยเหลือกันนั่นเองนะครับ โดยผู้ล่าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหน้าจอ minimap นะครับว่าตัวละครผู้รอดชีวิตเนี่ยมีอาการบาดเจ็บยังไงบ้าง ถ้าตัวผู้รอดชีวิตมีหน้าจอที่มีเลือดนะครับแสดงว่าตัวเองบาดเจ็บสาหัสแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะโดนโจมตีทีนึงอาจจะตายได้แล้วนะครับ ก็ซึ่งทางทีมผู้พัฒนาเขาก็จะเน้นไปที่เป็นการโฟกัสเลยว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกม multiplayer เกมแรกๆของคนไทย เขาก็คิดว่าอาจจะไม่มีประสบการณ์ในด้านของตัว gameplay มาก เขาก็เลยอาจจะมีการเชิญ Developer จากประเทศอื่นๆนะครับเข้ามาช่วย พัฒนาตัวเกมให้มีการปรับจูนให้ดีขึ้นได้ด้วยครับ ก็จะเป็นการประสานระบบ gameplay ที่เป็นในรูปแบบใหม่ และก็ยังคงอิง วัฒนธรรมแล้วก็ศิลปะของคนไทยเอาไว้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะมีระบบการแข่งขันเป็นการเก็บแต้มแบบ rank ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบที่จะเป็นการพัฒนาในเรื่องของ e-sport ในช่วงถัดไปด้วยนะครับ ในด่านของเกม Home Sweet Home Survive เนี่ยที่เราได้ยืนยันมาแล้วเนี่ยจะมีฉากอย่างสุสานรถยนต์ จะมีห้องผู้ป่วยรวม ซึ่งจะเป็นโรงพยาบาล แล้วก็ห้องโถงในโรงพยาบาลร้าง ซึ่งจะเป็นฉากที่จะมีการแตกแขนงออกมารวมไปถึงตัว trailer ที่เปิดตัวออกมา ก็จะมีการเปิดเผยฉากที่เป็นป่าช้าแล้วก็สุสานด้วย ซึ่งนอกจากตัวเกมภาพกราฟิกต่างๆ ด่านแล้วนะครับ ทีมพัฒนาก็ยังใส่ใจในเรื่องของการพากย์เสียงเกมด้วยครับ ซึ่งทีมงานก็เปิดโอกาสให้กับคนที่อยากจะเข้าไป เป็นหนึ่งในนักพากย์เสียงในเกม Home Sweet Home Survive ได้นะครับ ยกตัวอย่าง creator อย่างพี่ bay riffer นะครับ ก็ได้เข้าไปร่วมการพากย์เสียงในเกมครั้งนี้ด้วยนะครับ รวมไปถึงนอกจากนี้ยังมีคนที่ไปพากย์เสียงให้กับตัวละครอื่นๆ ตอนนี้มีทั้งหมด 17 คนด้วยกัน ซึ่งผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นการสร้างตัวละครใหม่ที่จะมีการอัปเดต DLC เพิ่มเติมในอนาคตนะครับ ทั้งผู้รอดชีวิตแล้วก็ผีวิญญาณร้ายเนี่ยสามารถที่จะมีการเพิ่มตัวละครมากกว่าเดิมได้อีกด้วยนะครับ การเปิดตัว trailer เกม Home Sweet Home Survive แบบ Official เนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าตัวภาพกราฟิกของเกมมีการพัฒนามากขึ้นด้วยครับ ก็จะมีลายเส้นที่เป็นการ์ตูนคล้ายกับเกม The Walking Dead แล้วก็จะมีการใส่ภาพกราฟิกที่ค่อนข้าง smooth แล้วก็เป็นไปได้ว่าสามารถปรับภาพได้ถึง 4K เลยทีเดียวนะครับสำหรับเกม Home Sweet Home Survive นะครับก็มีการเปิดตัว trailer มาทั้งในเวอร์ชันของภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งในตัวเกมอาจจะมีการรองรับทั้ง 2 เวอร์ชันซึ่งเป็นเหมือนกับเกม Home Sweet Home episode ที่ 1 แล้วก็ episode ที่ 2 ที่มีการพากย์เสียงไทยแล้วก็อังกฤษด้วยนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงตัวเกมก็ยังมีการใส่ฟอนต์ไทย แล้วก็มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษเพิ่มเติมด้วยนะครับยังไงผมคิดว่าก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ทางทีมงานเขาก็ใส่ใจแล้วก็พัฒนากันต่อไป ซึ่งผมคิดว่าน่าจะได้เราจะได้สัมผัสกันนะครับในช่วงปีนี้แน่นอนเพราะว่าตัวเกมก็พัฒนา แล้วก็สามารถให้ผู้เล่นสามารถทดลองเล่นในสตูได้แล้วนะครับผมคิดว่าก็น่าจะมีโอกาสที่เราจะได้เล่นกันในปีนี้หรือว่าอาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้านั่นเองนะครับอันนี้ก็คาดเดาไว้ก่อนละกันนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวไว้รอทางทีมงานอัปเดตทีหนึ่งละกันนะครับก็อย่าลืมไปสนับสนุนเกม Home Sweet Home episode ที่1 episode ที่ 2 ที่วางจำหน่ายไปแล้วนะครับเพื่อเป็นการเปิดจักรวาลเนื้อเรื่องของเกม Home Sweet Home Survive ต่อไปนั่นเองนะครับผมคิดว่าตัว gameplay ก็จะมีความสนุกในรูปแบบของเอกลักษณ์ของตัวละครเองครับ เพราะว่าตัวละครอย่างติมแล้วก็เจนก็ยังคงเอามาใส่ในเกมภาค Survive นี้ด้วย แล้วก็จะมีตัวละครผีเบล ผมหวังว่าจะมีตัวละครอื่นๆ อย่างเช่นราตรีหรือว่าหมอผีชัยนะครับที่จะใส่เข้ามาเพิ่มเติมที่อาจจะเป็นตัวละครเสริมออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องมารอดูกันว่าทางทีมงานจะมีการเปิดเผยตัว gameplay แล้วก็รายละเอียดยังไงเพิ่มเติมอีกนะครับ นี่ก็เป็นแค่สิ่งที่ผมหยิบยกมาจากการสัมภาษณ์ของคุณสรุตทับลอยที่มีการโชว์ gameplay บางส่วนในหน้าจอเท่านั้นนะครับยังไงก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยละกันนะครับผมยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยละกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามทาง YouTube Channel ของเราผ่านกดปุ่ม Subscribe แล้วก็กระดิ่งไว้นะครับแล้วก็สามารถกดติดตามพูดคุยผ่านทางเพจ Facebook ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อนชอบ gameplay หรือว่าอยากให้ผมแชร์ระบบในเกมอื่นๆตรงไหนก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ